วันนี้โมเดลของตราด action ด้านการเกษตรของเราเราอยากตามหา pH ดินที่หก ทำไมถึง pH ดินหกวันนี้เราปลูกทุเรียนเงาะมังคุดลองกองแต่เรารู้ว่าทุเรียนเป็นพืชที่ เป็นไฮไลท์มากแต่ว่าเราเจอปัญหาคือต้นยืนตายก็มีต้นมีปัญหาไฟทอปเทอร่าก็มีโรคก็มีนะวันนี้เราสนที่กันนะเรามีหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ในภูมิภาคนะร่วมด้วยช่วยกันภายใต้กระทรวงเกษตรตราดโมเดล แห่งนี้
วันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชุติกิจนนทแก้ว เกษตรจังหวัดตราด บูรณาการร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดตราด สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ หก จังหวัดจันทบุรี สำนักงานเกษตรอำเภอเขาสมิง และสำนักงานเกษตรจังหวัดตราด ตามหาดิน pH หก ในพื้นที่ทางการเกษตรของเกษตรกร จำนวน สาม ราย ได้แก่ นายมานิชชิงชัย นายอภิชาติรัตนวงศ์ และนายไพฑูรย์ภูมิทับทิมโดยมีการบูรณาการในการเก็บตัวอย่างดิน และตรวจสอบค่า pH จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดตราด รวมถึงการสำรวจโรค และแนวทางแก้ไข จากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ หก จังหวัดจันทบุรี เพื่อร่วมกันหาแนวทางในการพัฒนาด้านดิน และโรคให้กับเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรนั้นสามารถลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้ในอนาคต ณ อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด
ครับเราเจอแล้วนะต้นนี้ pH หก นะครับ สภาพต้นนะ นี่คือเราปักโดยเครื่องวัดแค่ธรรมชาติแต่เราเก็บตัวอย่างดินไปด้วยนะ เราใช้ทั้งเหตุผลและใช้ด้วยความรักอันนี้คือวัดด้วยความรักอ่ะครับ
มาเจอต้นนี้ หกจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย หกจุดศูนย์ เนี่ย คือต้นเขาอุดมสมบูรณ์นะคะ อย่างที่พี่สมชายจากสวพหกที่บอกมาว่า ใบเป็นมันนะคะ ใบค่อนข้างสมบูรณ์ เขียวมันนะคะ
นะขอบคุณพี่ทุมมากนี่คือการค้นหา
ชัดเจนมากค่ะ
ซี โอ โอ จังหวัดตราดนะครับบูรณาการการทำงานกรมวิชาการเกษตรพัฒนาที่ดินกรมส่งเสริมการเกษตรเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง คนพื้นที่สินค้าทำจริงต่อเนื่องยั่งยืนเราจะก้าวเดินไปด้วยกันเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อพี่น้องเกษตรกรภายใต้กระทรวงเกษตรจังหวัดตราดดีสง่าเกษตรตราดทำจริงๆ